สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 18 พฤศจิกายน 2568 นะครับ นี่คือบ้านโพนนาดี ตำบลหนองผือ อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นหมู่บ้านสุดท้ายนะครับ ที่จะขึ้นเทือกเขาภูพาน ข้ามไปยังจังหวัดมุกดาหารและจังหวัดสกลนครนะครับ นี่คือถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 2287 นะครับ จะเริ่มจากอำเภอเขาวงนะครับ ไปสิ้นสุดนะครับ ที่อำเภอดงหลวงนะครับ จังหวัดมุกดาหาร เป็นถนนที่มีวิวสวยนะครับ มองเห็นเทือกเขาภูพาน ขวางตะงานเทียมฟ้านะครับ สองข้างทางก็จะเป็นนาข้าวนะครับ ที่กำลังสุกเหลืองอลามกำลังเก็บเกี่ยวครับ เป็นเส้นทางจากอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ไปอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร หรือจะไปอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครก็ได้ครับ เป็นเส้นทางลัดนะครับ ข้ามเทือกเขาภูพานนะครับ พี่น้องอยากมาชมวิวสวยๆนะครับ รถไม่มากนะครับ รถไม่เยอะวิ่งสบายๆก็มาเส้นทางนี้ครับ ขึ้นเทือกเขาภูพานนี่ครับกำลังจะขึ้นเทือกเขาภูพานนะครับ ความลาดชันตรงบริเวณนี้ประมาณ 8% นะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงลงที่ทางตรงๆนะครับ ก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่าไม่โค้งการชะลอตัวของรถ มันจะวิ่งเร็วครับตอนลง ผมกำลังขึ้นนะครับ ความลาดชันประมาณ 8% ขึ้นมายังไหล่เขาเทือกเขาภูพาน ในเขตตำบลหนองผือนะครับ อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ขึ้นมาตรงนี้ยังเป็นเขตอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์อยู่นะครับ ก็จะมีจุดชมวิวนะครับ ผมก็จะจอดที่จุดชมวิวตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมเลี้ยวขวาเข้าไปครับ ขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านครับที่ติดตามรับชม นี่คือจุดชมวิวนะครับอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์สวัสดีครับ